<coughs> เมื่อเขาถามมาเราก็ตอบไปนะคะ เมื่อถามมาเราก็ตอบไป ป้าโมนาตอบได้ในส่วนที่เป็นที่เราพอตอบได้นะคะ ในเรื่อง ยกตัวอย่างแค่นั้นนะคะ แต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างกันนะคะ ก็ พอเรามาอยู่เรามีโอกาสแล้วเราก็ทำมาหากินนะคะทำงานเก็บเงินเองใช้เงินเองอู้สบายนะคะ เก็บเงินเองใช้เงินเองถ้ารู้จักใช้นะ แต่ป้าโมนากว่าจะรู้จักใช้กว่าจะมีเก็บมีกินนี่ก็โอ้ หลายปีอยู่เด้อพี่น้อง7-8 ปีอยู่นะ เพราะว่าช่วง7-8 ปีเนี่ย3 ปีแรกป้าโมนา นะคะ ช่วง3 ปีแรกของป้าโมนาคือยังเป็นนักเรียนนะคะ ต้องเรียนภาษานะคะ ป้าโมนาต้องเรียนภาษาของที่นี่นะคะ พอหลังจากเรียนภาษา3 ปีเนี่ยเอาเริ่มปีที่3เราก็เริ่มมีงานทำเราเริ่มเห็นเม็ดเงินแล้วนะคะ พอเห็นเม็ดเงินมันเป็นอะไรที่แบบหุย คือ1ไอ้1 ปีถึง3 ปีน่ะบางทีผัวก็ support เราผัวเขา support เราแต่เขาไม่ได้ support ครอบครัวเรานะคะเขาไม่ได้ support ลูกเรามากมายนะคะ ป้าโมนาก็ยังถือว่าโชคดีตอนที่ป้าโมนามาลูกยังใช้เงินไม่เยอะนะคะ ลูกยังใช้ไม่เยอะเงินไม่เยอะ ลูกยังเรียนอยู่ชั้นประถมมต้นมปลายอะไรเงี้ยพอหลังจากมปลายไปแล้วมันใช้เงินเยอะนะคะ แล้วมันก็อยู่ในช่วงที่ว่าโอเค พอหลังจากลูกเริ่มเข้ามปลายป้าโมนาก็เริ่มและ เริ่มมีงานทำอุ๊ย พอเริ่มมีงานทำแล้วเราทำงานนี่โอเค หัวหน้าเมตตา หัวหน้ารัก แล้วก็เพื่อนๆร่วมงานนี่เมตตาเรานะคะ ก็เลยทำงานอยู่ ฝึกงานรู้สึกว่าป้าโมนาจะเป็นพาร์ทไทม์นี่ไม่กี่เดือนนะคะ แล้วป้าโมนาก็ได้บรรจุเป็นพนักงานของโรงเรียน เราก็ได้มีงานประจำทำนะคะ4 ชั่วโมง สมัยนั้นตอนนั้น4 ชั่วโมงป้าโมนาได้6,000 6,000 6,000 กว่าโครนนะคะทำวันละ4 ชั่วโมง ทำวันละ4 ชั่วโมงป้าโมนารู้สึกว่าจะได้ พอบรรจุแล้วป้าโมนาจะได้สัก6,000มั้ย6,000 โครนนะคะ6,000 โครนนี่ก็30,000นะพี่น้องนะ มันก็เป็นเงินเป็นทองนะ พอเห็นเงินโอ้แล้วตอนนั้นที่อยู่กับสามีเนี่ย คือไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะคะ อยู่กับสามีนะไม่ได้จ่ายอะไรเลย แกจ่ายทั้งหมด แต่เราเองนี่แหละเป็นคนช่วยว่าเดี๋ยวฉันจ่ายค่าอาหารนะอะไรเงี้ยอะไรนิดๆหน่อยๆเราช่วยจ่าย เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ได้ช่วยเขานะคะ แต่เรื่องค่าอาหารการกินเนี่ยป้าโมนาจ่ายนะคะ จ่ายให้ลุงนะคะ จ่ายให้ลุงคนเก่า ลุงคนเก่าลุงคนใหม่ป้าโมนาก็จ่ายนะคะ ยิ่งลุงคนใหม่เนี่ยโอเค ลุงคนใหม่ป้าโมนาก็จะพูดตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเข้าไปอยู่กับเขาเลยว่าป้าโมนาขอจ่ายค่าอาหารนะอะไรเงี้ยส่วนค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเนี่ยลุงคนใหม่เนี่ยเขาเป็นคนจ่ายนะคะ อะไรที่หลักๆใหญ่ๆอะเขาเป็นคนจ่ายเพราะว่ามันเป็นชื่อของเขาบางทีเราก็คิดเราคิดว่าเราชัวร์เราคิดว่าเราโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาก็โอเคกับเรานะคะเพราะว่า1ชื่อบ้านเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่เขาได้นานแค่ไหนนะคะเราก็ไม่รู้เราจะได้อะไรกับเขาเราก็ไม่สนคือตอนนี้เราแค่ว่าโอเคฉันมีที่ซุกหัวนอนแล้วมีผัวเป็นตัวเป็นตนก็คือ โชคดีอีกหน่อยหนึ่งก็คือลุงคนใหม่นี่ก็อยู่กินกันมา3ปีแกก็จดทะเบียนสมรสกับป้าโมนานะคะเราก็ถือว่าโอเคเราก็ได้อีก step หนึ่งแท้จริงเริ่มต้นน่ะป้าโมนาไม่ได้หวังว่าเขาจะแต่งงานกับป้าโมนาเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วผู้ชายคนนี้ลุงฝรั่งคนที่2อะนะคะผู้ชายคนนี้เขาไม่คิดอยากจะแต่งงานเพราะว่าเขาเจอผู้หญิงของคนประเทศเขา2คนแล้วเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อย happy นะคะพอมาเจอกับเราอย่างเงี้ยอยู่กินตั้ง2-3ปีป้าโมนาก็ใจแป้วเหมือนกันนะว่าเขาจะแต่งกับฉันไหมเนาะอะไรเงี้ยเราพอได้อยู่ครบปีหนึ่งแล้วเฮ้ยมันอยู่กันได้นะพอครบ2ปีเฮ้ยมันก็ยังโอเคนะครบ3ปีเฮ้ยไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเราก็อยากให้เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนจดทะเบียนสมรสกันวะอะไรเงี้ยป้าโมนาไม่ได้เล้าหรือเรื่องการจดทะเบียนสมรสแต่บังเอิญป้าโมนาพาเขาไปออกงานกับคนไทยอยู่บ่อยๆนะคะพาไปออกงานกับคนไทยอยู่บ่อยๆมันก็มีเพื่อนเรานะคะเพื่อนเรานี่ก็เขาเรียกว่าช่างว่าช่างปากช่างเป็นนะคะเมื่อไหร่เธอจะแต่งงานเหมือนกระเซ้าเย้าแหย่นะคะเหมือนกระเซ้าเย้าแหย่ลุงเมื่อไหร่เธอจะแต่งงานเมื่อไหร่เธอจะแต่งงานถ้าเธอแต่งงานฉันจะไปนะคะโอ้พอปีที่3มาพี่น้องเอ๊ยเดือนเมษานะคะเดือนเมษานี่ๆๆเดือนหน้านี้เขาก็คุกเข่าขอป้าโมนาแต่งงานนะคะคุกเข่าขอป้าโมนาแต่งงานป้าโมนาดีใจมากนะคะป้าโมนาก็เลยได้แต่งงานเดือนเมษานะคะเนาะนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบไม่ได้หวังแต่พอเราได้มันก็เป็นกำไรของชีวิตเรานะคะเนาะแต่กะไรก็แล้วแต่นะคะถึงแม้ว่าจะมีผัวแต่งผัวตบผัวแต่งแล้วเราก็ยังทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมทำทั้ง อย่าบอกเลยว่าป้าโมนา